พรสวรรค์หรือพรแสวงนะ หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจความหมายเพราะว่าคำคำนี้ก็ใช้กันมานานนะพรสวรรค์ก็คือ เราก็ได้ติดตัวมานะแล้วก็พรแสวงเนี่ยก็คือเราก็ เป็นสิ่งที่แสวงหานะครับ แต่ทีนี้พรสวรรค์เขาให้มาขนาดไหนเขาให้มาเยอะไหม ถ้าเขาให้มาร้อยหนึ่งเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องแสวงนะถ้าเกิดว่าเขาให้มาห้าสิบ ก็ต้องแสวงเอาอีกห้าสิบมันถึงจะถึงร้อย ถ้าเกิดพรสวรรค์เขาให้มาสิบ ก็ต้องหาเอาเก้าสิบนะฮะ นี่แหละครับมันก็เต็มร้อยได้นะครับ ทีนี้บังเอิญว่านะครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้พ่อใหญ่ก็มา พูดถึง พรสวรรค์พรแสวงของน้องต้นข้าวนี่นะ น้องมีพรพรสวรรค์เท่าไหร่ น้องมีพรสวรรค์ร้อยหนึ่งเลยไหม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของพ่อใหญ่นะคงไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าน้องเนี่ย ตอนร้องประกวดใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ไม่น่าเท่าไหร่ห้าขวบหรือเจ็ดขวบนะฮะ แล้วน้องก็มาร้องอ่า เปิดหมวกอีกนะฮะ อันนั้นเขาเรียกพรสวรรค์ไหม เขาน่าจะเรียกพรแสวงนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้บังเอิญนะฮะ แล้วก็โชคไม่ได้ช่วยนะฮะ ก็คือมันเป็นการกระทำนะของคุณย่านะ คุณย่านี่สร้างสิ่งแวดล้อมไว้ให้นะร้องเพลงนะ ร้องเพลงในบ้านนะ และน้องต้นข้าวนี่ก็ร้องได้นะแล้วก็กล้าแสดงออกที่จะอยากจะร้องนะก็คือ เขาเรียกว่าพฤติกรรมลอกเลียนแบบนะฮะ อันนี้ถามว่าเป็นพรสวรรค์ไหม นะ อันนี้น่าจะเป็น พรแสวงนะหรือสิ่งแวดล้อมนะที่ได้มากับสิ่งแวดล้อมมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมไหนก็ ก็จะได้สิ่งแวดล้อมแบบนั้นถ้าชอบนะฮะ ถ้าไม่ชอบ ก็ไม่ใช่นะแต่ตรงนี้น้องต้นข้าว ชอบนะครับ แล้วก็บวกพรสวรรค์พรสวรรค์ให้มาเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ท่านผู้ฟังก็ท่านผู้ชมก็ไปตัดสินเอาเองกันแล้วกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน้องต้นข้าวนี่น่าจะพรสวรรค์ก็ประมาณสัก นี่ น่าจะห้าสิบนะ พรแสวงอีกห้าสิบ และแสวงหาได้เร็วไหมห้าสิบเนี่ยได้มาเร็วไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันก็ได้มาเร็วฮะมันก็เลยได้เต็มร้อยพอดีฮะ ก็เลยได้มาเกิดตอนอายุตอนอยู่ชั้นป หกนะเออ ขึ้นม หนึ่งเลยประมาณนี้นะ นี่แหละครับ พรสวรรค์และพรแสวง ก็น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็มาฟังกันเลยนะสดๆกันเลยครับ พบรักที่หน้านัดพบที่หน้าอำเภอนะน้องต้นกล้า ร้องสดเลยนะครับ มันมากเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่
อ๋อพี่ปิงหนูขอขอบคุณหน่อยนะคะ
เชิญจ้ะลูก
ขอบคุณ เอส เค วาย Group นะคะ
นี่
ที่ได้หาหนูนะคะแล้วก็วงของหนูมาในวันนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พ่อแม่พี่น้องชาวท่าม่วงนะคะพี่ปิง
เลยไปหน่อยนึง
ชายห้ามแพ้ที่นี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงท่าม่วงอ่ะ
ค่ะ ตามไปไหมคะ
แค่นี้เอง
ไปนะคะ รับปากแล้วนะคะต้องไปนะคะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปไว้เลยทีละ
ดี ดีไม่ไปอีสานมาด้วยกันเมื่อวาน
อ๋อใช่ค่ะ นัด นัดเขาบอกว่านัดพบหน้าอำเภอได้หรือยังหนูร้องให้ได้แบบ
ก็ต้องดูฮะว่าเขาจะมาหรือเปล่า
สั้นๆอะไรเงี้ยค่ะได้อยู่สองท่อนได้ไหมคะมันมันร้องไงนะคะคำแรก อ๋อความรักนะคะความรักความรักเจ้าขา
แม่แม่ก็ร้องกันได้นี่ไม่น่าขอเนาะ
ใช่เอา
อยากให้ร้อง
ความรักความรักเจ้าขา จู่ๆก็มา ไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเป็นรัวต้องจับดอกบัวเขียนตัวเสียงอะไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ อีกนิดเดียวนะคะ
เออวันหลังเอาแค่นี้ดีกว่าวันหลังเนี่ยเอาเปอร์เอาเปอร์เอาฉากขัดแล้วก็เอาแหกแค่นั้นแหละพอแล้วแค่นี้พอเลย
อีกนิดเดียว เนี่ยจะเต็มเพลงแล้ว ค่ะ สนุกดีนะคะ
สนุกดี
ดูแบบอืมโจนะคะ วันหลังหนูไม่จ้างนักดนตรีแล้วนะหนูจ้างแค่พี่กอง
แต่ต้องจ้างพี่ไปด้วยพี่สนุก
เออ ค่ะ
เอออ่ะ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางโซเชียลทุกจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ที่ดูตามหนูทุกคืนเลยนะคะในไลฟ์สดต่างๆนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มอบพวงมาลัยมอบอะไรให้หนูต่างๆนะคะแล้วก็แม่แม่
จ้า อืม
เอฟ ซี พลังเงียบนะคะทางนู้นทุกคืนเลยนะคะ
โอ้โหทุกงาน ครับ
ไปพบกันทุกๆวันเลย
จ้ะ
อขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพลงเร็วๆหน่อยไหมคะพี่ปิงจ๋าเมื่อกี้กำลังสนุกเลย
โอ้โหแม่แม่อยากเต้นจะแย่อยู่แล้วนะตอนเนี้ย